หากมีใครพูดถึงสัตว์ที่ชื่อว่าเบลูก้า คนส่วนใหญ่จะคิดถึงวาฬเบลูก้าเป็นอันดับแรก แต่ตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด จริงๆ มันคือปลาสเตอร์เจียนเบลูก้า ซึ่งมีชื่อสามัญว่าเบลูก้า และมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Huso huso มันเป็นปลาที่ยาวได้ถึง 8 เมตร เป็นปลาสองน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จริงๆ แล้วมันตัวใหญ่กว่าฉลามขาวยักษ์ซะอีก เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับปลาชนิดนี้ให้มากขึ้นกัน และจากนี้ไปผมจะขอเรียกมันสั้นๆว่าเบลูก้า ข้อแรก เบลูก้ามักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชนิดเดียวกับปลาสเตอร์เจียนขาว สารภาพตามตรงว่าตัวผมเองก็เคยทำข้อมูลของปลาพวกนี้ โดยเข้าใจว่าพวกมันเป็นปลาชนิดเดียวกัน แต่จริงๆ แล้วมันเป็นคนละชนิดกันเลย แถมยังมีถิ่นกำเนิดคนละทวีปอีกด้วย โดยเจ้าเบลูก้าจะอาศัยอยู่ในเขตหนาวของทวีปยุโรปเช่นในทะเลดำ ทะเลแคสเปียน ส่วนเจ้าสเตอร์เจียนขาวจะอยู่ในเขตน้ำเย็นของทวีปอเมริกาเหนือ ในเรื่องชื่อเรียกของพวกมัน เบลูก้าก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่าเบลูก้า ส่วนสเตอร์เจียนขาวก็มีชื่อว่าแปซิฟิกสเตอร์เจียน ถ้าพูดถึงเรื่องขนาดตัวของพวกมัน ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในโลกของปลาเลยก็ว่าได้ เพราะสเตอร์เจียนขาวยาวสุดเท่าที่เคยบันทึกไว้คือ 6.1 เมตร หนัก 816 กิโลกรัม ขณะที่เบลูก้ายาว 7 เมตร และหนัก 1,500 กิโลกรัม หากดูจากน้ำหนัก แม้เบลูก้าจะยาวกว่าสเตอร์เจียนขาวเล็กน้อย แต่ก็หนักกว่ามาก นี่แสดงให้เห็นว่าเบลูก้าตัวหนามาก ข้อเท็จจริงเรื่องที่ 2 เป็นลักษณะทางกายภาพของเบลูก้า เบลูก้าเป็นปลาที่ยาวและมีขนาดใหญ่มาก มันมีหางที่เหมือนกับปลาฉลาม มีเกล็ดเป็นหนามแหลมๆเรียงเป็นแถวอยู่บนลำตัว ปลายปากเรียวแหลม ซึ่งต่างจากปลาสเตอร์เจียนขาวที่แหลมเป็นมน โดยเบลูก้าจะมีช่องปากอยู่ด้านล่างของลำตัว มีหนวดขนาดเล็กหลายเส้นรอบๆปากไว้เพื่อรับสัมผัส ด้านหลังเป็นสีเทาเขียวหรือดำ ด้านล่างเป็นสีขาวและท้องสีขาว โดยทั่วไปหากเบลูก้ามีชีวิตนานมากพอ มันจะยาวได้ 5 เมตรอย่างไม่มีปัญหา ขีดจำกัดอายุและขนาดของปลาชนิดนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่ตัวที่อายุยืนที่สุดคาดว่าจะมีอายุ 130 ปี ซึ่งเป็นเบลูก้าที่ยาว 7 เมตร ที่จับได้ในแม่น้ำโวกา ส่วนตัวใหญ่ที่สุดแต่ไม่ได้รับการบันทึกอย่างเป็นทางการคือ 26.25 ฟุต หรือ 8 เมตร และหนัก 7,055 ปอนด์ หรือ 3,200 กิโลกรัม ด้วยน้ำหนักขนาดนี้ เราสามารถเอามันเข้าไปอยู่ในรายชื่อหนึ่งในปลาขนาดใหญ่ที่สุดในโลกได้เลย ข้อเท็จจริงเรื่องที่ 3 ถิ่นอาศัยของเบลูก้า แม้เบลูก้าจะได้ชื่อว่าเป็นปลาน้ำจืด แต่ในทางเทคนิคแล้ว พวกมันคือยูริฮารีน หรือก็คือพวกมันสามารถเติบโตได้ในน้ำที่แตกต่างกันอย่างไม่มีปัญหา แต่เดิมเบลูก้ามีถิ่นกำเนิดในทะเลดำ ทะเลแคสเปียน ทะเลอาซอฟ ในอดีตพวกมันจะวางไข่ในแม่น้ำดานูบ แม่น้ำนีสเตอร์ แม่น้ำนีเปอร์ ก่อนจะไหลลงสู่ทะเลดำ ส่วนแม่น้ำโวกาและอูราจะไหลลงสู่ทะเลแคสเปียน และแม่น้ำดอนจะไหลลงสู่ทะเลอาซอฟ แต่จนถึงทุกวันนี้สายพันธุ์นี้สูญหายไปอย่างน้อย 90% จนพวกมันไม่สามารถวางไข่ได้เองตามธรรมชาติ และตอนนี้พวกมันต้องได้รับการสนับสนุนจากโรงเพาะฟัก ดังนั้นความอยู่รอดของพวกมันจึงอยู่ในมือของมนุษย์ไปซะแล้ว ข้อเท็จจริงเรื่องที่ 4 ภัยคุกคามของพวกมัน เนื่องจากเบลูก้าเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่มาก เมื่อมันโตขึ้นมันจะไม่มีศัตรูตามธรรมชาติเลย ภัยคุกคามหนึ่งเดียวของพวกมันคือมนุษย์ นอกจากจะโดนล่าอย่างหนักแล้ว สายพันธุ์ของพวกมันยังถูกปิดกั้นทางน้ำ เปลี่ยนการไหลของน้ำเพื่อสร้างเขื่อนและระบบชลประทาน จนทำให้พวกมันสูญเสียแหล่งที่วางไข่ ด้วยเหตุนี้ประชากรของพวกมันจึงลดลงอย่างรวดเร็ว และเนื่องจากอายุที่ยืนยาวประกอบกับการสืบพันธุ์ที่ช้า จำนวนประชากรธรรมชาติที่ต่ำ นักวิจัยจึงคาดการณ์ว่าหากต้องการฟื้นฟูประชากรในธรรมชาติของพวกมัน จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 100 ปี และในตอนนี้มันก็อยู่ในสถานะเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ ข้อเท็จจริงเรื่องที่ 5 เบลูก้าให้ไข่ปลาราคาแพงที่สุดในโลก ไข่ปลาคาเวียร์ที่ได้ชื่อว่าแพงที่สุดในโลก ถูกเรียกว่าไข่ปลาเบลูก้า คือไข่ปลาที่มีราคาประมาณ 8,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัม หรือประมาณ 270,000 บาทต่อกิโล แต่หากคุณคิดว่าไข่ปลาเบลูก้าแพงมากแล้ว ลองมาดูไข่ปลาคาเวียร์ในตำนาน ซึ่งจะได้จากปลาเบลูก้าเผือกที่มีอายุ 100 ปีขึ้นไป ซึ่งมันจะถูกเรียกว่าอัลมัส ซึ่งจะมีราคาประมาณ 34,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อกิโลกรัม หรือประมาณ 1.1 ล้านบาทต่อกิโลกรัม โดยเบลูก้าเผือกถือเป็นปลาหายากที่พบได้ทางตอนใต้ของทะเลแคสเปียนในอิหร่าน ต่อไปเป็นเรื่องน่ารู้เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าเบลูก้า เรื่องแรก เบลูก้าเป็นปลาที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่งที่มีชีวิตอยู่บนโลก พวกมันมีชีวิตมาอย่างน้อย 200 ล้านปี เรื่องที่ 2 เบลูก้าเป็นหนึ่งในปลาขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มันเทียบได้กับฉลามขาวยักษ์และปลาแสงอาทิตย์ รวมถึงปลาอีกหลายสายพันธุ์ในท้องทะเล เรื่องที่ 3 คำว่าเวลิสในภาษารัสเซีย คือสิ่งที่ทำให้ปลาตัวนี้มีชื่อว่าเบลูก้า เนื่องจากใต้ท้องที่เป็นสีขาวของพวกมัน โดยชื่อนี้ใช้ร่วมกันกับวาฬเบลูก้า แต่พวกมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย เรื่องที่ 4 ในวรรณกรรมกรีกโรมันและจีนโบราณ มีบันทึกถึงการเก็บเกี่ยวเบลูก้าคาเวียร์ย้อนหลังไปได้ถึง 1,000 ปีก่อนคริสตกาล ต่อไปเป็นเรื่องที่น่าจะใช้ดูประกอบกันได้ เป็นรายชื่อของปลาน้ำจืดที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก ตัวแรกคือปลาที่คนไทยอย่างพวกเรารู้จักกันดี มันคือปลาบึก โดยปลาชนิดนี้ คนไทยอย่างพวกเรามักจะได้รับการสั่งสอนว่า เป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มันเป็นปลาที่ยาวได้ถึง 3 เมตร และหนักประมาณ 300-350 กิโลกรัม และเป็นปลาที่เสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ ตัวที่ 2 คือปลากระโห้ ปลากระโฮเป็นปลาเกล็ดที่มีขนาดใหญ่มาก มันมีสีดำรูปร่างคล้ายกับปลาตะเพียน แต่ดูอ้วนและใหญ่กว่ามาก ปลากระโฮยาวได้ประมาณ 1.5 เมตร แต่เคยพบใหญ่สุดที่ 3 เมตร และก็เป็นปลาที่เสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์เช่นกัน ตัวที่ 3 ปลากระเบนราหูน้ำจืด เป็นปลากระเบนขนาดใหญ่ที่พบได้ในประเทศไทย มันใหญ่เป็นอันดับหนึ่งหากนับเฉพาะกระเบนน้ำจืด แต่เป็นอันดับ 2 หากนับรวมปลากระเบนในทะเล เป็นปลาที่กว้างได้ถึง 2.5 ถึง 3 เมตร และมีน้ำหนักถึง 600 กิโลกรัม ก็มาถึงท้ายเรื่องแล้วผมขอสรุปส่งท้ายซะหน่อย ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วว่าเบลูก้าไม่ได้หมายถึงวาฬเบลูก้าเพียงอย่างเดียว แต่มันยังหมายถึงปลาสเตอร์เจียนเบลูก้าอีกด้วย โดยเจ้าสเตอร์เจียนเบลูก้าเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ได้ถึง 8 เมตร ซึ่งใหญ่จนน่าเหลือเชื่อ แต่เพราะมันเป็นปลาที่มีอายุยืนยาว และจะเติบโตต่อไปจนกว่ามันจะตาย จึงเป็นไปได้หากมันจะตัวใหญ่ขนาดนั้น และแม้ปลาชนิดนี้จะเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ แต่ในตอนนี้พวกมันก็ได้รับการอนุรักษ์เป็นอย่างดี อาจเพราะราคาไข่ของพวกมันซึ่งราคาแพงมาก อนาคตของพวกมันจึงดูไม่มืดมนนัก เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับ 5 ข้อเท็จจริงของเบลูก้า ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย